มันมันมันอัดมันอัดเสียงพี่มันไปพี่ไงเวลาพี่ไปพี่ไปไปแบบไปจีบเพลงมันไปฟังให้คนอื่นฟัง อ้าวเฮีย ส่งเสริม ไม่เป็นไรพวกพี่พี่ ไม่ไม่ทำอย่างนี้หรอกมันมันวิชาเป็นไง ใช่มันเนี้ยที่แบบ โอ้โหส่งตัวเองที่หาย ส่งตัวเองที่หายเลย อืม อืมน่ารักแล้วน่ารักแล้วแหมทำเป็นนอย พี่เต้ย โอม เนท ไอ้ยี่มันทิ้งกูหมดเลยแล้วไงวะเนี่ย ก่อนหน้านี้แม่งยังคุยแบบ
ฮัลโหล
ดีด้าอยู่เลยไหนมีขำมีขำ
อ้าว มึงหลุดแล้วบัง
แต่คุยเลยมันเผาพี่หมดพวกเนี้ย
เออ เน็ตมึงลอยได้ปะ
พี่แนะนำนะไปกรีดไปกรีดไปกรีดตาสองชั้น
เน็ตเช่
พ่อไงพ่อแม่ แล้วก็พี่สาว อ๋อ รถเครื่องหรือรถใหญ่หรือรถอะไร รถใหญ่เหรอ โอ้โหพอซีวิกเลย อืม อืมอืม เช็ดดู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 พวกมันแม่งอัดคลิปกูอัดเสียงกูเรียบร้อยแล้วใช่ไหม สัตว์กูฟ้องแม่แน่ ฟ้องแม่ด้วยจริงๆฟ้องแม่
รูปให้
โอ้โหลง YouTube ด้วย กูแค่
โอ้ มึงให้
ไม่ให้มีจุดยืนในสังคมเลยใช่ปะ
มึงรู้ไหมว่าพวกกูอิจฉา
โลโล
ครับใครครับ
ไม่รู้ครับ
อ่า เค
ใครคน
เอสแคนแน่เลย อยู่สี่ข้าว
เฮ้ยโอมกวนตีนนะ
อะไร ทำอะไรกันอยู่ เหรอ
ดำครับ
จำครับ ไปเดี๋ยว
หืม
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
กินเสร็จแล้วเหรอ
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
อ๋อไปเลยจ้ะ
อืม
ไม่ก็บอกไปสิจ้าไม่ใช่ขนาดนั้น โอ้แม่งทำกูเป็นทำเป็นลูกหมาเลยใช่ไหม เฮ้ยพวกนินทาอะไรกันวะ
ไหมครับ ได้ยินกูไหมฮัลโหล
ได้ยินสองหู
บริษัทตอบหน่อยก็ได้ เมื่อกี้แม่งค้าง
ร้อยเนตไปไหนเนต
เมื่อกี้มันค้างอ่ะพี่ คนอื่นค้างไงอยากตัวเองเดินได้
มึงแน่ใจมึงมึงค้างมึงออกจากเกมไปลง YouTube